สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมเคลือบสีมะเกลือนะครับ เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นครอบไกไม้ ครอบแม็กอลูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปต่อท้ายพับเองนะครับ จะมีบ่าไว้ต่อท้ายพับให้นะครับ กันท้ายขยับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ตัวนี้ใส่ชุด CZ มีแม็กนะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.